สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในอ่าช่วงแรกของมื้อวันที่ สิบหก เดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปู่สามเงานะคะ พี่น้องคะตำลาวนะคะ พี่น้องคะ สำหรับแนวทางของปู่สามเงานะคะ วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ ปู่ละให้ปักหลักบนสี่กับเก้าค่ะ แล้วก็จับคู่นี้เข้ามาเป็น สี่หก ตรงๆ เป็นตัวเน้นพร้อมนะคะ พี่น้องคะเอานะคะ แนวทางมื้อนี้ แนวทางมืออื่นตามล่ามืออื่นของปู่สามเงานะคะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ นมัสการนะคะพระอาจารย์คะ
เออ เจริญพรเลยเนาะเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกเบิ่งแล้วรวย channel เนาะ
ค่ะ
พลาดเนาะอืมพลาดขึ้นเอาไปเลยทั้งบนนะเอาข้างล่าง
ค่ะ
อืมสอง ศูนย์ห้า
ค่ะ
<laughs>
มันก็เข้าอยู่นะคะเข้า
แต่มันไป
โอ้ เอฟ ซี โทรเข้ามาพอดีก็เลยไม่ไม่ได้ยินช่วงหนึ่งค่ะ
อืม
จ้ะ
ไม่เป็นไรก็แก้มือกันใหม่ที่ก็ก็ถูกกันเยอะนะ
จ้ะ ค่ะ
เราก็ให้ไปเบอร์เดียวใครจะไม่เล่นล่างเล่นบนก็แล้วแต่นะ
อ๋อวันนี้เบอร์เดียวเลยเหรอคะ
ฮะ
เอาวันนี้เอาเบอร์เดียวเลยเหรอคะ
พูดถึงงวดที่แล้วไง
อ๋อค่ะค่ะ
พูดถึงงวดที่แล้วมา
<laughs> เอฟ ซี ก็โทรเข้าบ่อยมาก โทรไลน์มันมันไม่ได้ยินโทรธรรมดาเข้ามาโทรไลน์จะไม่ได้ยินนิดนึง วางไปแล้ว
อืม
สองสายแล้วค่ะ
แต่ งวดงวดนี้ก็ ก็จะให้แค่สองเบอร์แค่นั้นเองนะให้สองเบอร์แล้วให้เขาไปตัดเล่นเอาเองนะ
ค่ะ
ตัดเล่นจะตัดเล่นทั้งทั้งล่างทั้งบนก็แล้วแต่นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีก็แล้วกันวันจันทร์นะ
ค่ะ <laughs> มี เอฟซี
จะติดตามเรื่องไม่
คน เอฟ ซี คนหนึ่งโทรเข้ามาเอ้าไม่เห็นแนวทางตามลาวของปู่สามเงาเลยจะออกแล้วว่าเอ้าจะออกอะไรวันนี้วันอาทิตย์ <laughs> ก็
หลงหลง
หลงวัน
หลงหลงวัน
ค่ะ
อ่า พระอาจารย์จะปล่อยหวยลาวก่อนก่อนใครเพื่อน
ได้ค่ะได้ค่ะ
ปล่อยปล่อยก่อนเขาเลยเนาะ
ค่ะ
เอาถ้าพร้อมก็ เริ่มเลยเนาะอืม
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมก็เริ่มเลยเนาะเอา เอฟ ซี ที่ดูหลวงพ่อก็เบิ่งแล้วรวยอยู่วันนี้หลวงพ่อจะให้สองหมายเลขแค่นั้นเองนะแล้วก็ไปตัดเล่นกันเอาเองเนาะ
ค่ะ
อ่าเอาเลขปักหลักบน
เลข ปักหลักบนค่ะ
อืม ปักหลักบนก็มี สี่ หนึ่งกับศูนย์
สี่หนึ่งกับศูนย์เหรอคะ มีสามตัวเหรอคะ
เออหนึ่งกับศูนย์ มีหนึ่งกับศูนย์
อ๋อหนึ่งกับศูนย์นะคะ
อืม ใช่มีหนึ่งกับศูนย์นะเลขปักหลักบน
ค่ะ
มีหนึ่งกับศูนย์นะ สามตัวบน
ค่ะ
ศูนย์ศูนย์สี่
นี่เห็นเขาเบิ้ลก็จะเบิ้ลด้วย
อืม
ค่ะ
ศูนย์ สามสี่
ศูนย์สามสี่ค่ะ
ศูนย์ศูนย์สาม
ศูนย์ศูนย์สามค่ะ
แค่นี้ตัดเล่นทางบนศูนย์สี่ตัดเล่นทางล่างศูนย์สาม
อ่า ตัดเล่นบนนี้ศูนย์สี่ ตัดเล่นล่างศูนย์สามนะคะ
โอเคใช่แค่นี้เองนะแค่นี้
อืม
ได้ได้ได้เฮแน่สี่ศูนย์ศูนย์สี่นะเน้นเลย
เน้นศูนย์ศูนย์สี่
สี่ศูนย์ เออศูนย์สี่เน้นเลยอืม
ค่ะ
จะให้ไปเน้นทุกตัวนะ รับรองเลยสั่งก๋วยเตี๋ยวกินได้เลยศูนย์นี้
<laughs> ค่ะ
วิ่งเลยรับประกันมาแน่นอน
สามตัวนี้มีสามคู่นะคะอาจารย์คะ
ใช่สามคู่
อ่า ค่ะค่ะได้ค่ะ สั่งก๋วยเตี๋ยวรอเลยใช่ไหมคะอาจารย์
โอ้โหงวดนี้เดี๋ยว มันเขาโอนตังมาให้เราเยอะแยะงวดนี้
โอ้
เยอะกว่างวดที่แล้วก็ดูงวดนี้แน่นอน
ค่ะ
ทุ่ม ทุ่มเลยศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์สี่สามศูนย์ข้างหน้าถ้าให้ซื้อสี่ตัวก็ซื้อเลยสามศูนย์สี่เลย ใส่สามข้างหน้าเลยใส่สามข้างหน้าเลขศูนย์เลย
สามศูนย์ศูนย์สี่นะคะ
ได้โอเคเลยสามศูนย์ศูนย์สี่เลยอืมเนี่ยแล้วก็ตัดเล่นลงมาแค่นั้นเอง
อืม ค่ะ
อาจารย์มั่นใจมากเลยเนี่ยจะให้เลขเบอร์เดียวโดยทำที่แรกจะให้สามศูนย์ศูนย์สี่ให้มาตัดเล่นเอาเฉยเลยสี่ตัวเลยนะ
ค่ะ
เข้าตุ่มเลยอันนี้ไม่ได้โม้เลย
<laughs>
ห้า สองสองศูนย์ห้ามันก็ได้ศูนย์ห้าข้างบนมันก็ไม่ได้ลงข้างล่างก็ให้เลขแค่สองเบอร์นะไม่ลงก็แล้วไป
ค่ะ
ใครก็ไม่ว่าอะไรเลยใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ใช่เลขเป็นสิบตัวที่ไหนให้เลขไปแค่สองเบอร์ใช่ไหม
ค่ะ
ตัดเล่นศูนย์ห้าศูนย์สองแค่แค่นั้น ไม่ลงล่างก็แล้วไปใครก็ไม่ว่าอะไร
<laughs> ค่ะ
ก็ถือว่ามีโชค ก็ถือว่ามันเข้านะไม่ใช่ไม่เข้ามันเข้าแต่มันมีโชคไม่ลง
ค่ะ ค่ะ
ขณะพระอาจารย์จดเจ็ดเจ็ดไว้ยังไม่ถือเลย
อ๋อเหรอคะ
อืมซื้อ ไปซื้อแปดเจ็ดเก้าแปดเก้า แปดเจ็ด
ก็
แปดห้าเนี่ยแค่ซื้อแค่สามเบอร์แล้วไอ้เจ็ดเจ็ดเจ็ดจดไว้ยังไม่เข้าก็หวยปักหลักมันได้มาไอ้หวยไทยใช่ไหมไอ้เบิ่งรวยๆ
อ๋อ จ้ะ
เจ็ดศูนย์ใช่ไหมเจ็ดศูนย์เนี่ยข้างบนใช่ไหมที่ให้ไป
ค่ะ ค่ะ
เจ็ดศูนย์เจ็ดกับศูนย์แต่ข้างล่างได้มาห้าเจ็ดเก้ามันมาเจ็ดมาเบิ้ลเลย
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
อาจารย์บอกแล้วเลขสามตัวต้องมาตัวของพระอาจารย์เนี่ยใช่ไหมมาเจ็ดเลยเจ็ดคู่กันมามาเบิ้ลเลย
ค่ะ ค่ะ
มันไม่เชื่อตัวเองนะพระอาจารย์
ค่ะ
เลขมาตรงๆเลยเนี่ย ห้าเจ็ดศูนย์เนี่ยห้าข้างล่างก็มีข้างบนก็มีเนี่ย
ค่ะ
ถ้ามีแค่นี้นะเราสลับตัวไม่เราจับตัวมาถูกแต่เราใส่ตำแหน่งขึ้นลงไม่ถูกเนี่ย
ค่ะ
ห้าศูนย์เนี่ยห้าเจ็ดศูนย์เนี่ยข้างบนได้เจ็ดกับศูนย์เนี่ยมาหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
เราสลับตำแหน่งไม่ถูก จับถูกแล้วก็ไม่ถืออีกเจ็ดเจ็ดนะ ไปถูก
<laughs> ค่ะพระอาจารย์
ปวดหัวกับตัวเองมาก
<laughs>
คราวนี้ไม่ไม่เยอะเลยเบิ่งแล้วรวยศูนย์ศูนย์สี่เลยสามศูนย์ทั้งทั้งล่างให้ถือเนี่ยถ้าซื้อซื้อตัดซื้อตัวเดียวนี่เลยนะสามตัวเนี่ย
ค่ะ
ศูนย์สามข้างล่าง ศูนย์ ศูนย์สี่ข้างบนนะ
ค่ะ
ศูนย์สี่ข้างบน
ค่ะ
แค่แค่นั้นเลยถ้าถ้าจะประหยัดตังค์นะเอาแค่นั้นเลย
ค่ะ
ก็เลขมันได้มาแค่สามตัวเองเลขมันได้มาสามศูนย์ศูนย์สี่แค่นั้นเองนะ
ค่ะ
เออเนี่ยบอก เอฟ ซี เลย เลขมันได้มาแค่นี้เลยนะ เอฟ ซี จะไปหมุนเล่นหรือลักตัวอะไรเอามาใส่ศูนย์มาล้านเปอร์เซ็นต์เลย
ค่ะ อืมศูนย์มาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ
อืมศูนย์เนี่ย สั่งก๋วยเตี๋ยวรอได้เลยถ้าไม่มาพระอาจารย์ออกตังค์ให้
เออ
<laughs>
<laughs>
เออ เอาดีมา
จ้าโอเคค่ะ
งวดนี้จะ งวดนี้จะทุ่มให้จุกนอกจุกในเลยคอยดู เออ
<laughs>
คอยดูไม่ไม่เชื่อเบิ่งแล้วรวยคนเดียว
ค่ะ
คอยดูเดี๋ยวงวดนี้ถ้าถูกนะหลายแสนทำมานะ
ค่ะ
ถือถือที่เจ้ามือเขาขายบาทละบาทละเจ็ดร้อยเนี่ยเขาบอกศูนย์สี่สี่เนี่ยค่อนข้างจะมั่นใจ
ศูนย์สี่สี่เหรอคะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะ
พระอาจารย์ศูนย์สี่สี่เหรอคะ
เออศูนย์สี่สี่เนี่ยมั่นใจมาก
ไม่ใช่ศูนย์ศูนย์สี่เหรอคะพระอาจารย์
เลยเด้อโอ้ ฮะ
ไม่ใช่ศูนย์ศูนย์สี่เหรอคะศูนย์สี่สี่นะคะ
ศูนย์ศูนย์สี่
อ้าวเบิ่งแล้วเลยได้ยินศูนย์ศูนย์สี่สี่ ศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์สี่สี่
ศูนย์ศูนย์สี่
อืมศูนย์สี่สี่ไม่มีนะคะศูนย์สี่สี่
มันก็กลับได้ไง
อ๋อได้ได้ค่ะได้เผื่อว่า
มันก็เล่นกันหกกลับมาแล้วคุณทำมามันก็เล่นหกกลับมาแล้ว
เออค่ะค่ะ ค่ะ
ให้เข้าไปแหมถือทั้งหกพันถูกข้างล่างห้าสิบบาท <laughs> ถูกร้อยนึงได้กำไรหกร้อยแปดสิบอาจารย์ถ้าถูกถ้าถูกออกมาปั๊บนะเดี๋ยวจะเอารถมารับไปกินต้มยำกุ้งเลย อีกอันนี้ก็ต้มยำกุ้งแล้วเนี่ยมาม่าต้มยำกุ้งแล้ว
<laughs> อร่อยเลยมาม่าต้มยำกุ้ง ค่ะ
แล้วก็ค้ำ
ค่ะอาจารย์
เอา หมดเวลาก็พอเนาะ
พอดีพอดีแล้วค่ะเบิ่งแล้วเลยจะรีบลงตอนตอนนี้เลยค่ะ เอฟ ซีใจร้อน
ไม่ใจ โอ้หวยไทยเดี๋ยวตอนนี้หวยไทยลงสามสี่คลิปเลยอีกคราวนี้นะคอยดูนะ
ค่ะ ค่ะ
ออกออกสัญจรออกสัญจรเนี่ยนะเดี๋ยวลงสามสี่คลิปเลยลงเรื่อยเลยนะ
จะได้ค่ะ
เออ เน้นเลยตอนนี้เราไปเน้นที่ที่สุดท้ายเขาเลยนะกลัวเขาลืมนะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
อืมกลัวเขาจะลืมขนาดนี้ ไม่ถูกพระอาจารย์ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเนี่ยเนาะ
ค่ะ
ให้เลขไปสองบนแต่มันให้ข้างบนไง
ค่ะ
อืม เอาก็ขอให้ เอฟ ซี เนาะจะตามหลวงพ่อเนี่ยนะแต่ ถ้ามั่นใจก็ตามตามหลวงพ่อเลยเนาะ
ค่ะ
ศูนย์ ศูนย์สี่ศูนย์สี่ทั้งบนเลยสามศูนย์ข้างล่างข้างหน้าถ้าจะเล่นที่ตัวก็สาม ศูนย์สี่เลย
ค่ะได้ค่ะ
ให้เลขแค่สี่ตัวแค่นี้จะไปหมุนเล่นหกคอมเมนต์ตีลังกายังไงก็แล้วแต่อ้าวก็ขอให้โชคดีมีใจทุกคนเลยนี้ก็จะเรียบร้อยเลย
จ้า ค่ะ ขอบคุณค่ะกราบนมัสการค่ะสาธุนะคะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะแนวทางจากปู่สามเงานะคะ พี่น้องตำลาวเนาะพี่น้องเนาะตำลาวมืออื่นนะคะอ่าปักหลักบนหนึ่งกับศูนย์นะคะ ปูละมาศูนย์มาล้านเปอร์เซ็นต์มืออื่นนะคะ พี่น้องคะสั่งก๋วยเตี๋ยว ไว้เลยว่าสันละว่า บันนี้นะคะอ่าสี่โตสามศูนย์ศูนย์สี่นะคะสามศูนย์ศูนย์สี่นะคะแล้วก็ศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์สามสี่ศูนย์ศูนย์สามนะคะศูนย์ศูนย์อ่าศูนย์สี่สี่นะคะจังหวะจังหวะหนึ่งไอ้ได้ยินศูนย์สี่สี่นะคะไอ้ก็เลยจดลงพร้อมนะคะพี่น้องคะศูนย์สี่สี่นะคะแล้วก็ศูนย์สี่ล่างศูนย์สามค่ะมื้อนี้ปูเล่าวงวงกลมอยู่ที่ศูนย์ศูนย์สี่กับศูนย์สี่นะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ สำหรับงวดที่ผ่านมานี่แนวทางของปูเล่าเข่าสี่หกนะคะพี่น้องคะเข่าปักหลักสี่ค่ะ เข่าสี่หกเป็นโตตรงๆเลยนะคะเป็นตัวเน้นพร้อมนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางตำลาวจากปู่สามเงานะคะมืออื่นนะคะพี่น้องคะนำไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางค่ะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่สามเงาด้วยนะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดกสิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ